มึงอยากเป็นอย่างมัน หรือว่าอยากเป็นอย่างกูล่ะ มึงมันบ้า มึงอย่าบ้าเหมือนกูก็แล้วกัน
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินไปเยอะ
โอตี เจอกูแน่
มึงอ่ะเป็นควยอะไรฮะ กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ ถ้ามึงไม่เล่นน่ะ กูก็ไม่เล่น
แต่คนอย่างเราอ่ะ คิดว่ากูจะกลัวเหรอ ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแล้วเว้ยให้รู้ไว้ซะเลย ยิ่งเงียบยิ่งคุ้น <laughs> ยิ่งมืดกูยิ่งชิน ถ้ามึงรู้ประวัติกูแล้วมึงจะหนาว